มาเด้อบ้านพี่น้อง มากินข้าวนำทีมงานเฮา
เอาเพิ่นเอามาสองเขียงเมื่อกี้นี่
เรียบร้อย เอาไปเฮ็ดพุ่นจ้า เอาไปเฮ็ดอันนั้น
เอาไปเอาเขียงใหญ่ไป
โอ้ย มันเงินเข้าถึง
เอามาบ่ไหว อุ้ย ค่อย
ใส่
ใส่พริกก่อน
พริกป่นพี่น้อง
ป่นเด้อพี่น้องบัด พริกป่นกับป่นเอง
พริกป่นหอมหอม ป่นเอง
หอมพริก
เฮ้ย ไปวินน้ำจัดการนะ
เสิร์ฟพี่น้อง
นั่น นี่เฮาก็ย้ายมา
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด ลาบเป็ด มา
อะไรพวกนี้สิไปอบพี่น้อง ลงเตาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นอะไรเป็ด
เปิดบ่จ้า
ตามสูตรของเสี่ยนี้
เปิดบ่ เปิดลอง
อ่ะ เปิดลองมันกันนะ
กำลังเลยค่ะ กำลังได้ที่แล้ว
เลยพี่น้อง เอาไอ้นิ้งเพิ่นคือว่าให้พ่อมังหมังล่ะใส่รสดี
ครับ ครับ เอาหัวเลย
ใส่ละบ่ มันหมังแล้วเด้นิ้ง
แล้ว หมักแล้ว
เดี๋ยวมันเสีย เพื่อจะไปใส่ลาบ
เขาเอิ้นว่าลาบสูตร
ข้าวจะเจียว ให้น้ำมันมันออกก็เบิด
ลาบเป็ดสูตรเจียวพี่น้อง
สูตรแม่กำนัน
สูตรเจียวหนัง ให้น้ำมันออกให้เบิดซะก่อนจ้ะ ต้มเป็ดพี่น้อง
ตามได้กินให้เฮ็ดให้เต็มที่ไปเลย ใช่เจ้า เจ้าย่อให้ได้พวกด่าก่อน เจ้าอะไร
อันนี้ปิ้งเห็ด ปิ้งหมกเห็ดพี่น้อง
ยังไงบ้างคะ อ๋อ เมื่อวานหนูยังไม่ได้โทรหาช่างเลย
อันนี้ลาบแบบหั่นเป็นชิ้นๆ
เมื่อวานนะช่างแดงเข้าไป หนูยังไม่ได้โทรหาช่างแดงเลย
ลาบ
มีแต่เนื้อคักๆ บ่ได้เอากระดูกใส่นำค่ะ
จ้ะ เอาแยกกระดูกไปต้มเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วน่าจะเป็น
ต้มเป็นน้ำซุป
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
อันนี้หั่นเอาเฉพาะเนื้อ
ชิ้นๆ บ่ได้ฟัก
ใช่ค่ะ น่าจะพอดีค่ะ
มันเป็นแบบละเอียด
ค่ะ เสร็จตอนเย็นๆ ค่ะ ตอนเย็นนั่นค่ะ ซอถึงจะได้เข้าไปเอาค่ะ หรือซอจะ ถ้าซอติดธุระฝากไว้กับ
ได้รถไปเพิ่นเลยครับ
แต่แทนที่เจ้าสิเทนั่นลงมานี่
บ่
มันจังไงจ้ะ เอาใหญ่ๆ อันนี้เฮาลวนเรียบร้อย
ให้มันเย็นๆ
จ้ะ ลวนแล้วเฮาก็มาเฮ็ดคนให้มันเย็นๆ ซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาไปปรุงในขณะที่มันร้อนนี่ ข้าวคั่วมันสิเหนียว ยังบ่ทันใส่เครื่องปรุงจักแนวบ่ได้
จ้ะ เราต้องเฮ็ดให้มันเย็นๆซะก่อน
ได้แล้วบอกจ้า
บักนาว ใส่บักนาว
ทีนี้สิมาเลือกอันใดที่สิไปโชว์ได้เนาะ มันคือมุนอุ้ยปุ้ยแท้ตัวนี้เบิ่ง
เกลือใส่ไปแล้ว
เดี๋ยว
ใส่เกลือเข้าไปแล้ว เพื่อที่สิให้มัน
ตักออกก่อนไปเลือกเม็ดงามๆ
มันนุ่ม ให้มันนุ่ม ให้มันนัว
แข็ง
แม่นจ้ะ เดี๋ยวเอามันออกไปก่อน
อันนี้เป็นลาบเป็ดสูตรทอดหนังเด้อพี่น้อง
กรอบ
สีมันได้อยู่แต่ว่าแป้งมันบ่ได้
บักนาวใส่ไปหน่วยหนึ่งเต็มๆพี่น้อง
มึงขนาดท้องยายสิหาแนวให้กินขนาดมันคือฮ้องแท้
ได้จ้ะ ได้อยู่ดอกจ้ะ เอามาใกล้ๆจ้ะ
ใส่บักนาว ใส่หยังต่อไป
ใกล้ๆก็มีจ้ะ
ต่อไปอีกก็ต้องใส่หอม
ใส่หอมพี่น้อง ใส่หอมลงไป
มันมีอันดำๆนำแหม อันจากหม้อว่างหั่นน่ะ ก็เลยแบบ
หอมหัวแดง หอมต้น ต้นหอม แล้วก็หอมหัวแดง ใส่เยอะๆ หอมๆ ชีหอมด้วย
หาซอสเลือก เลือกเอาเยี่ยมๆ ที่พอได้เอได้แกงจักหน่อย ถ้ามันบ่ไหวก็บ่ต้องใส่
แล้วก็คน
หรือว่าตัวแดงมันเป็นหลัก
คนซะก่อน คนซะก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเลือกถ้วยหนึ่ง
ใส่บักนาว
ถ้วยเอ
ใส่หอมหัวแดง ใส่ต้นหอม ใส่เกลือลงไปก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วค่อย
มีอันดำๆอีก
ต่อไปก็ใส่
อันนี้เฮาสิเอาออก
ใส่ได้เลย ใส่ชูรสจ้ะ บ่ใส่บ่ได้เด้ชูรสมันบ่แซ่บ เฮาต้องใส่ชูรสลงไป
เอาบ่ซ้ำชูรส
ใส่อีกเลยจ้ะ เขาสิได้ถามหาคนจ้ะ
เนี่ยเอาแล้ว
ใส่ชูรส
ใส่ชูรส
แล้วก็ใส่
ใส่พริกก่อน
พริกป่นพี่น้อง
ป่นเด้อพี่น้องบัด พริกป่นกับป่นเอง
พริกป่นหอมหอมป่นเอง
หอมเผ็ด
แล้วก็เผ็ดคักขนาดนี้นี่ สูตรนี้เฮาสิใส่เผ็ดบ่
กางเกงแต่ละคนมนออกหลอกหมดเลย
จ้ะ เฮาต้องเผ็ดเผ็ด
กางเกงทีมงานมนออกหลอกหมดเลย
ลาบเป็ดสูตรนี้สิเผ็ดขนาดพี่น้อง
โอ้
เฮ็ดของหวานมื้อนี้
ระวังรออันนี้ต้ม
แบบหนักเลยเด้อพี่น้อง
บักเขือเทศนี่บ่ล่ะแม่
นี่จ้ะ
โอ้ยเอาไปเด้อบัดนี้
จ้ะ
บักพริก
แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
คั่ว ข้าวคั่วค่ะ
ใส่ข้าวคั่ว
คั่วเองหอมหอมเลยพี่น้อง
เออ ใส่หลายๆเลยเนาะ ข้าวคั่วมันจะได้หอมๆจ้ะ
อ่อนซ้อนข้าวคั่วคั่วเอง
เนาะ มันหอมดี
มันใหม่ มันหอมดิ
จ้ะ
แต่ซื้ออยู่ตลาด
เอามื้อนั่นมันคั่วหลายๆ ย่านบ้าน ย่าน
แล้วก็น้ำปลา
แบ่งไว้ให้เพิ่นกับเฮียน
น้ำปลาใส่ไม่เยอะเพราะว่ามันนัวแล้ว มันนัวเกลือแล้วนะ
นัวแล้วเนาะ
เบอร์บ่ ปลอดภัยบ่คะ
เกลือแล้ว
โอ้ คนกำลังกินเหล้าเก่งอยู่เนาะ
โอ้ หนูบ่สู้เลย
พ่อใหญ่อันอุดร
ปวดหัว น้ำตาลปี๊บเหลือ โอ้ มันเหลือนี่หรอก น้ำตาลแดงเลย
จ้ะ น้ำตาลแดงอยู่อันนั่นจ้ะ ข้างบนเด้อ
กระเทียมมันต้องใส่
ว่าเป็นยังไงจ้า ไผปรุงต้มไปถามหา
โอ้ ไผปรุงต้ม ผู้นี้ล่ะปรุงต้ม
จ้ะ สุดท้ายก็ใส่น้ำมันที่เฮาเจียวออกมา
ใส่เจียวอีกนิดนึง
น้ำมันที่เฮาเจียวจากหนัง
จ้ะ
หนังเป็ดพี่น้อง
เป็ด บ่แม่นน้ำมันพืชเด้อ
บ่แม่นน้ำมันพืช บ่แม่นน้ำมันหมู แต่ว่าเป็นน้ำมันจากหนังเป็ด หอม
กินก็กินได้หลายเลย
แล้วก็คน คน
กินได้หลายเด้อมื้อนี้ท้องว่างเด้
พี่น้อง
ท้องว่าง มื้อวานเกือบตาย ซัดเนื้อย่าง
ไปหมูกระทะอีกเด้
หิวแต่ละตอนแลงเพิ่น
หอม แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ คนให้เข้ากัน
พอผิด
พี่น้อง
พอผิด พ่อบอกลูกว่าให้กิน ลูกให้กินวันละสองขวดก็พอนะ
เดี๋ยวซิมมึงกันนะบัดเนาะ
อ่ะ ซิมเบิ่งได้ป่ะ
ซิมก่อนค่ะ
ซิมได้ป่ะ
เอาปลาใส่
พ่อก็ฮักลูก แต่ลูกก็
ซิมเบิ่ง
ลืม ลืมท่วม
เอาหยังใส่จ้ะ
บอกกัน
เออ ไปวินน้ำจัดการนะ
เสิร์ฟพี่น้อง
นั่น นี่เฮาก็ย้ายมาสิ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันครับ
เอา
ผักอีก บ่ต้องใส่หลายปานใดดอกเลือด เพราะว่าเฮาเอานี่ออก บัดยามนั้นเฮาผสมใหม่ก็ได้จ้ะ คันเฮาใส่เลือดแล้วเฮาแก้ไขบ่ได้เด้ เอามาเบิดเลยเด้
นี่เอาลูกอ่ะ นี่ถ้วยนึงมันตุนเทพแค่นดอก
พอละบ่ เอาอีกจักจานเนี่ย เอาอีกจักจานเนี่ย หรือสิจ่งไว้เขาเจ้า กลัวเขาเจ้าบ้านมา
เขาเจ้า
เพิ่นสิเอาใส่เลือดเนี่ย
นี่เอานั่น เพิ่นใส่โลดเลือดเลย เขาเจ้ากินเก่ง
โอ้ มาเด้อบ้านพี่น้อง มากินข้าวนำทีมงานเฮา
หลังจากนั้นก็ค่อยที่สบายกับ
หาข้าว
ปิ้งเห็ด
ปิ้งเห็ด ปิ้งเห็ดเนาะ
กินข้าวเที่ยงนำทีมงานเด้อพี่น้อง
ปิ้งเห็ด
หมกเห็ด เดี๋ยว เดี๋ยว
กับข้าวเฮาก็สิมีลาบเป็ด
มา
ลืมยืน
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้อง
มาขอข้าวแน่
เอาเดี๋ยวเอามา
กินเอาไปแล้ว
พี่อุดร
ไอ้กินพุ่นบ่ไอ้ เฮามาเข้าน้ำหมู่พี่บ่
เบาได้เบา
เอาไปทางพุ่น หมกเห็ด ป้าเก้าอี้มานั่งแหม พี่เก้าอี้นั่ง เอา เอา นั่ง มา มากิน เอานั่งเขานี่ นั่งเขายืน
เชิญ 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 เชิญค่ะ
เอานั่งขัดไอเนาะ ที่เรียน
กินเลยได้ค่ะ
มาเด้อ มาเด้อ หัวหน้าเอ้ย
จ้า เอาเลย เอาเลย ตามสบาย จอยสรุปงาน
มากุ้งไหม
เขายับเขาหุงอีกบ่
ยับกัน ยับ ยับมันก็บ่ยากได้ ย่อมันโหลดเบาๆ น่ะ
เอาบ่ ย่อซอยกันไปพุ่นบ่ เอาบ่จ้า ย่อไปพุ่น ทางมุมพุ่นบ่
เพราะว่าของหวานมันติดแดด
มันคือเป็นแซ่บ
ตำหุ่งแซ่บขนาดเลย จ้ะ สูตรแซ่บเลย
ขนาดเลยตำบักหุ่ง
ได้บักเผ็ดพร้อม ตอนนั่งพุ่นเบิด เอาเลย จ้ำแจ่วเลย นี่นี่ซ้อนหลายที่มันก็บ่มีแต่แนวสุด
โอ้ เอาหน่อย
จ้ะ
ได้แล้วเข้าไป
นั่งบ่ถึงดอก เฮายืน
เอาตำบักหุ่งทางพี่น้อย
ยืนเอา
ตำบักหุ่งยังจำนี่พี่น้อง มันแซ่บ
จ้ะ มันแซ่บ ตำบักหุ่งแซ่บคัก
เบิดแต่ตอนตำ
อันนี้เป็นผักกับเฮา ผักกาดหินกับ
เอาได้ไงดีเนาะ
จ้า ตั้งบ่นั่ง ครับ ข้าวก็แซ่บแซ่บพี่น้อง สุดยอดอีหลี มา มาพี่น้อง